สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วนะคะ ก็ชุดนี้หน้าแบบนี้เป็นคลิปที่2อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่ามีน้องๆในอะไรนะในแฟนเพจนะคะถามเข้ามาว่าพี่แก้วคะมาสคาร่าตัวนี้ใช้ดีไหม พี่แก้วยังไม่ได้พูดถึงเลยนะอะไรอย่างนี้ แก้วก็เลยจะมาพูดถึงในคลิปนี้เนาะก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองเป็นมาสคาร่ามิสทีน ของมิสทีนนะคะรุ่นนี้ ค่ะก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะเป็น Mistine Iron Curve Love Mascara นะคะก็จะเป็นรุ่นที่ยาย่าเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองนะคะก็รุ่นนี้แก้วซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็จะมารีวิวกันในคลิปนี้แล้วกันว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะก็ ก่อนอื่นนะคะก่อนจะไปรีวิวเราจะมาฝาก vlog ของแก้วนะคะคือตอนนี้แก้วทำ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น vlog มัดนะคะก็จะเป็นคล้ายๆกับไดอารี่ในรูปแบบวิดีโอของแก้วนะคะจะอยู่อีก channel หนึ่งนะคะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็ไปดูกันเนาะว่าวันวันหนึ่งแก้วทำอะไรบ้าง <laughs> ไม่รู้อยากทำคือเห็นแบบที่อยากทำแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำครบ30วันหรือเปล่านะคือที่อยากทำเพราะว่าแก้วเห็นนะคะสาวๆต่างประเทศที่เขาทำคลิป beauty อะไรเงี้ยเขาก็มี vlog เป็นของตัวเองกันเนาะเราก็อยากมีบ้างซึ่งวันวันหนึ่งเราก็อยู่แต่ห้องไม่ได้ทำอะไรมากนะคะแต่ก็อยากจะถ่ายเก็บไว้แล้วก็อยากจะแชร์ให้ดูกันเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็เข้าไปดูกันด้วยนะคะค่ะก็มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าเพราะว่าแก้วไม่น่าจะพูดนานนะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ราคาที่แก้วซื้อมาก็คือ89 บาทนะคะ89 มีขนาดน้ำหนัก 3.5 กรัมนะคะก็ที่เขาเคลมมาเลยนะว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่า หัวแปรงเป็นรูปตัว C ขนตายาวดำงอนเด้งค้างด้วยหัวแปรงมาสคาร่า C Curve นะคะ สีนะก็ยาย่าน่ารักมากเลยหัวแปรงก็จะเป็นรูปตัว C คือเขาบอกว่ามันเป็นรูปตัว C ใช่ป่ะแต่แก้วมองไม่ค่อยออกว่ามันเป็นรูปตัว C มันแค่งอนแอนเข้าไปค่ะแก้วใช้ก็รู้สึกว่าเอาไงคือปัดแล้วมัน เด้งจริงแต่ว่าไม่ถึง12ชั่วโมงแน่นอนก็คือมันก็เราดัดเราปัดขนตายาวงอนแต่ว่ามันจะยากสักนิดหนึ่งมันจะ ถ้าสมมุติว่าตาเราไม่แห้งไม่รอให้แห้งมันจะไม่แบบว่าสมมติปัดไปแล้วเราเอามือไปโดนเนี้ยมันก็เปื้อนอย่างเงี้ยนะคะสำหรับข้อเสียของมันแล้วก็มันไม่แห้งช้า แล้วก็ล้างออกยากมากคล้ายๆกับ Maybelline เลยนะก็คือแบบถ้าใครต้องการที่แบบติดทนอะไรเงี้ย คือมันล้างออกยากคือแบบต้องใช้ remover เยอะๆหน่อยนะสำหรับการล้างก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะปัดให้ดู แต่ว่าจริงๆแล้วปัดมาแล้วนะคะนี่ขนตาเราก็ดูว่ามันจะเพิ่มอีกประมาณไหนนะ แล้วก็ขนตาล่างดีกว่า ถามว่าเหมาะไหมแก้วชอบไหมชอบนะ แต่ว่าแก้วไม่ได้ค่อยได้ใช้บ่อย เพราะว่ามันล้างยาก สำหรับตัวแก้วเองแก้วไม่ได้ซื้อพวกเมเบลีนมาใช้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแก้วไม่ชอบที่มันติดทนเกิน มันดีเกิน แก้วแบบเป็นคนแบบขี้เกียจ คือเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะพูดว่าขนตาตัวเองยาวมากนะ ก็คือปกติก็ไม่ได้ปัดมาก แค่แบบปัดให้มันดูขึ้นไปนิดหนึ่งมันก็พอแล้ว เพราะว่าขนตาแก้วมันค่อนข้างจะยาวนะคะแต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการความยาวมันก็ให้ความยาวนะ สำหรับอันนี้ให้ความยาวในระดับหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับฟุ้งหนาเหมือนติดขนตาปลอมเป็นแผง ก็คือมันให้ยาวให้ทน ก็คือถ้ามันแห้งแล้วนะ ถ้ายังไม่แห้งอย่างเงี้ย เอามือไปปัดอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะติดมาเห็นนะ มันจะติดที่นิ้วเรามา ติดที่โดนอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันแห้งแล้วคือมันเกาะหนึบมาก ก็ต้องล้างให้สะอาดนะ ก็ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็จะมาพูดสั้นๆแค่นี้ ก็ให้เพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจของสาวๆนะ ว่าต้องการจะซื้อไหม สำหรับแก้วซื้อก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แบบเสียใจที่ซื้อมานะคะ ก็ชอบนะ ก็เป็นแบรนด์ที่ราคาน่ารัก แล้วก็เป็น มีหลายตัวที่แก้วใช้ของมิสทีนนะ สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะสำหรับมิสทีนมาสคาร่าตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะลืมกันนะ ไหนๆก็ถ่ายคลิปแล้วก็เลยต่อไปเลยอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับเจ้ารีวิวตัวนี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจกันเนาะสำหรับการที่แก้วมาให้ข้อมูลว่ามันใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูว่าควรจะเลือกซื้อแบบไหนให้เหมาะกับตัวเองนะคะ วันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ ก็สวัสดีค่ะ
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life.